สวัสดีครับ Shopchilchil วันนี้พามาดูสินค้า 1 บาทต่อจากคราวที่แล้ว คราวที่แล้วเป็นกางเกงในเด็กผู้หญิง คราวนี้เป็นของผู้ชายบ้าง ของผู้ชายก็ตัวเท่าๆกันครับ ขนาดก็ย้อนไปดูของคลิปที่แล้วได้เลย เพราะผมกะดูแล้วเท่ากันแหละ แค่มันคนละลายกันเฉยๆ อันนี้เป็นของเด็กผู้ชาย เป็นลายสไปเดอร์แมน ข้างหลังไม่มีลายอะไร มีแต่ข้างหน้า ก็สำหรับเด็กผู้ชายตัวเล็ก โอเคครับ ผ้านุ่มดีนะ ผ้านุ่มมากเลย เด็กใส่สบาย แต่ยางยืดผมไม่แน่ใจว่าจะทนแค่ไหน เพราะว่ามันแค่บาทเดียว โอเคครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็จบเลยดีไหม จบเลยดีกว่า เพราะว่ามันเป็นกางเกงในตัวเดียวต่อจากคราวที่แล้ว โอเคครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาดู 1 บาทอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามนะครับ